เอาละทีนี้เราก็จะไปชายแดนเรื่องใหญ่ที่สุดเช้านี้อยู่ที่
ตาตาตา ชายแดน
สถานทูต
อืม
สถานเพจสถานทูตหลักของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น
เออ
ญี่ปุ่นที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักของเรา
อ่า
เป็นประเทศที่น่ารักของเราเป็นเพื่อนรักของเรามีความสัมพันธไมตรีมายาวนานญี่ปุ่นที่สถานทูตญี่ปุ่นที่เขมรเขียนเอกสารถึงไทยบอกว่าเราขอให้เปิดด่านหน่อยได้ไหมเพราะเราต้องการเอาของที่เราผลิตเขาจะผลิตในเขมรไง
อ่า อ่า
อ่ะมันถูกไง
ผลิตที่เขมรและใช้แรงงานแล้วก็เอามาส่งที่ประเทศไทยเพราะว่าเป็นฮับ
ใช่ไหมไงอ่าอ่าเอามาส่งที่ประเทศไทยอ่า
อ่า
อ่าเป็นฮับก็จะขอเปิดด่านที่ตราดได้ไหม
อ่า
อ่าจันทบุรีได้ไหมขอเปิดด่านได้ไหมเพราะว่าของเนี่ยมันค้างอยู่พออยู่ดีก็รบกันแล้วญี่ปุ่นก็บอกว่าเรานี้มิได้มีส่วนร่วมรู้เห็นกับการรบของพวกคุณทั้งสองฝ่ายเลยแต่เราได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจไอ้นี่ก็สัตว์เศรษฐกิจไม่เลิก
อ่า เออ อืม อืม อืม
อ่าพอญี่ปุ่นพูดมาอย่างนี้ในการประชุม จี บี ซี พลเอกณัฐพลท่านก็แถลงข่าวว่าหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่พอถึงข้อห้าบอกว่ามีการหารือกันทั้งไทยและกัมพูชาว่าญี่ปุ่นขอเปิดด่าน
อืม
แค่นี้เองทัวร์แรกไปลงเลยที่พลเอกณัฐพลนาคพานิชบอกโอ๊ยทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ลง เออเละเลย เอาเละเลยอ่ะ
ตอนนี้ท่านเป็นช่วยกลาโหมนะอำนาจไม่เต็มนะ
เออ เออ
อำนาจไม่เต็มนะอำนาจเต็มอยู่ที่ไหนอยู่ที่ภูมิธรรมเวชยชัยที่ตอนนี้เป็นภูมิต่ำนะเขาถึงถามเขาถึงถามคุณคุณไอ้นี่อ่ะคุณนายกอนุทินนะว่า
เออภูมิต่ำ เออ เออ
เมื่อผมเป็นกลาโหมผมจะมีอำนาจเต็มไหมอืม
อืม อ่า
ใครเป็นคนบอกให้เขาพูดข้อห้า
ใครเป็นคนบอก
อ่า
เพราะว่าคนที่รักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่ก็ภูมิธรรม
อ่า
เพราะถึงบอกไงว่าตกลงเนี่ยจะด่าใครแล้วก็ทำแล้วทำไม
ด่าให้ถูกตัว
ทำไมบิ๊กเล็กถึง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 ไปแล้วแล้วทำไมบิ๊กเล็กถึงไปรับออเดอร์ล่ะถ้ามัน
ไม่ได้รับออเดอร์เลยก็บอกว่าอยู่ในขั้นหารือก็โดนทัวร์ลง
ไม่ได้รับออเดอร์ อ๋ออยู่ในขั้นหารือเท่านั้นเองแล้วก็ยังไม่ได้เปิด
อ่า เออแต่ว่าทางทางรักษาการเนี่ยอยากให้เปิดรักษาการบอกว่าเนี่ยเอ่อญี่ปุ่นก็บอกว่ามันจะกระทบกับแรงงานเขมรและมันก็จะกระทบกับทางด้านการค้าการเศรษฐกิจระหว่างไทยเขมรด้วย
อยากให้เปิด อืม
เราไม่กระทบเลยเรากระทบมาเยอะแล้วญี่ปุ่นถ้าเราจะกระทบมากกว่านี้อีกเราทนเหมือนเด็กคนหนึ่งพูดว่าถ้าเราจะต้องเสียบ้านอีกกี่หลังสวนยางอีกกี่ไร่ปราสาทอีกกี่อีกกี่ปราสาทก็ยอมเพื่อให้เราชนะเขมรผู้ลุกลาน
อืม อืม
เข้าใจไหม
ถ้าเราไม่ชนะมันวันนี้เราจะไม่มีวันชนะมันอีกเลยเพราะถ้าเกิดเราไม่เอาแผ่นดินมาวันนี้มันก็จะเอาลุกคืบเอาแผ่นดินเราอีกถ้าวันนี้เราจัดการมันไม่ได้มันนั่นแหละจะมาจัดการเรา
อารมณ์ เออ ถูกต้องทีนี้ก็ปรากฏว่าพอญี่ปุ่นออกมาอย่างนี้ใช่ไหมทัวร์ก็ไปลงปุ๊บญี่ปุ่นเมื่อเช้าโดนทัวร์ลงเต็มเลยคนถามว่าตกลงคุณเป็นเพื่อนแท้ของเราหรือเปล่าตกลงเนี่ยคุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารักสำหรับเราหรือเปล่าแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าเขมรยิงเราก่อนคุณรู้หรือเปล่าว่าเขมรลุกลานเราก่อนคุณรู้หรือเปล่าว่าเขมรทำให้ทหารไทยของเราบาดเจ็บตาบอดขาขาดตาย แล้วคนไทยของเราเด็กเราตายคนชราเราตายบ้านเมืองเราเสียหายการค้าริมชายแดนของเราเสียหายหมดคนเนี่ยต้องอพยพไปอยู่ศูนย์ลี้ภัยจนถึงปัจจุบันนี้เจ็ดจังหวัด ไทยกัมพูชาญี่ปุ่นคุณรู้หรือเปล่าคุณต้องรู้สิเพราะคุณไม่ใช่ประเทศที่โง่
อืม
เมื่อคุณรู้แล้วคุณยังขอแบบนี้เท่ากับคุณเห็นแก่ตัวประเทศไทยไม่เปิดด่าน วันนี้ไทยรวมกำลังตั้งมั่นทุกคนส่งเสียงกันเซ็งแซ่ไม่ว่าจะสีอะไรสีอะไรก็ตามไม่เปิดด่าน
เออ ปิดไว้
แม้แต่นิดเดียวก็ไม่เปิดวินาทีเดียวก็ไม่เปิดปิดให้สนิท
เออ
เหมือนผู้หญิงหุบขา
เออหุบไว้อย่าอ้า
เอออย่าอ้าอ้าเมื่อไหร่มีเรื่อง
เออ
ร้องใครก็ไม่ได้นะเพราะอ้าอืมไม่เปิดด่าน
ไม่ได้ อ่า
ปิดสนิท
ปิดไป
แล้วก็บอกว่าวันชนะวันชนะสวัสดีพูดว่าไงหรือเปล่าว่า ถ้าเปิดปุ๊บเขาจะเข้มแข็งและเมื่อเขมรเข้มแข็งมันจะแว้งกัดเรา
ใช่
อืม
ตอนนี้มันกำลังหาของกินอยู่ตอนเนี้ย
ใช่มันแย่แล้วตอนนี้และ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 เสร็จแล้วพลพลเอกมนัสจันดีจำได้ไหมมนัสจันดีพูดว่าว่าไม่เปิดด่าน
มันน่าจะดีจำได้ ไม่เปิดด้วย
แล้วถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาแล้วก็
เออ
เราลบกัน
อืม
จะเห็นดีกันออกมาพูดแล้วนะเห็นดีกันได้เห็นดีกัน
ออกมา เออ เดี๋ยวเห็นดีกัน